ขุมทรัพย์ กาละแมร์หลังพ้น 7 ข้อหากลับมาทวงบัลลังก์ที่ช่อง 3 รับ 100 ล้านต่อปีไม่ต้องพึ่งสินสอดแต่งงาน ขุมทรัพย์ กาละแมร์หลังพ้น 7 ข้อหาคว่ำกิจการพันล้านกลับมาทวงบัลลังก์ที่ช่อง 3 เก็บหอมรอมริบซื้อทองคำสะสมตั้งแต่เริ่มทำงานสำหรับพิธีกรสาวฝีปากกล้ากาละแมร์พัชรศรี เบญจมาศ ล่าสุดเมื่อราคาทองพุ่งสูงขึ้นจนราคาพุ่งไปบาทละเกือบ 30,000 งานนี้ เจ้าตัวก็เลยได้โอกาสดีเอาทองที่ซื้อเก็บไว้มานานมาขายที่ร้านทองซะเลย โดยกาละแมร์โพสต์คลิปลงไอจีเขียนแคปชั่น เก็บทองมาหลายปีขึ้นขนาดนี้ขนไปขายสิคะ ซึ่งกาละแมร์บอกว่าทองขึ้นหนักมาก ก็เลยเอาทองที่เก็บหอมรอมริบตั้งแต่ทำงาน 50 ได้เงินเดือนมาก็ซื้อเก็บ ทองรูปพรรณใครให้มาก็เอามาขายหมด เลยนาทีนี้ทองขึ้นอยู่บนดอยหนาวมากรอคอยมาหลายปี นาทีนี้ต้องไปแล้วจ้าเก็บของเอาทองใส่ไปด้วยพอสะพายแล้วหนักจริงๆ สรุปใส่ถุงผ้าไปดีกว่าเซฟสุด ยังไงก็ได้กำไรเพราะซื้อตอนนั้นไม่อยากจะบอกแล้ว เราก็ได้เงินสดปึ้งใหญ่ๆของใหม่เลยจ้าเซ็นชื่อรับเงินจ้า รอคอยนาทีนี้มานานมาก จากนั้นขนเงินใส่กระเป๋าเดินทางบอกนอกจากจะใส่เสื้อผ้าแล้วใส่เงินสิจะรออะไรก่อนจะรีบกลับบ้านทันที ท่ามกลางคอมเมนต์จากเพื่อนๆและแฟนๆอาทิพี่แม่กระเป๋าไหวไหมพี่ สุดยอดมากๆค่ะ เยอะมาก ปังมากค่ะ สวยและรวยมากค่ะ และอื่นๆ เป็นที่ทราบกันดีว่าสาวกาละแมร์แฮปปี้ชีวิตโสดมาก และออกตัวเป็นคนเลือกเยอะ เรื่องเยอะเพราะอยากได้คนที่ใช่และเข้าใจ ทั้งยังบอกว่าถ้าอยู่คา100 ล้าน ไม่ต้องมีผู้ชายก็ได้เธอสามารถอยู่ตัวคนเดียวได้แบบมีความสุข หลังจากเจอมรสุมใหญ่จนต้องลางานจากงานพิธีกรทุกรายการอย่างสาวกาละแมร์พัชรศรีเบญจมาศยอมทิ้งงานในวงการหลายปีจนล่าสุด เจ้าตัวกลับมาหวนคืนวงการพิธีกร เผยหลายเรื่องที่คนเข้าใจผิดไม่ได้เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เจอมรสุม เผยลาออกแล้ว และกลับมาทำงานพิธีกรที่รักอีกครั้ง รับมีเสียน้ำตาหลังมีกระแสข่าว พร้อมเผยถึงเรื่องความรักกับหนุ่มฝรั่งเศสเศรษฐีหมื่นล้าน รวยติดอันดับโลก พอมีผู้ชายเป็นเศรษฐีระดับโลกลำดับที่ 300 กว่าเข้ามาจีบถือว่าเป็นประสบการณ์ดีๆในการไปต่างประเทศ